จ้าเมืองกระดอกับเจ้าเมืองรามันเนี่ยก็ เป็นญาติกัน
อืม
เป็นญาติกันและก็ เป็นคนที่ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน และก็
แล้วกับเจ้าเมืองปัตตานีเขาก็เป็นญาติกัน
กับปัตตานีนี่ก็ญาติกันเหมือนกันญาติกันเหมือนกันคือว่าบรมมหาวังสาก็มาจากกระดอ
อืม อืม
ก็มาจากกระดอและก็เมืองประเวเมืองยะรังเนี่ยก็พระราชโอรสของ กระดอเช่นกัน
อืม
ของ
ไม่น่ารามันมีโกตอเยอะ
กระดอ โกตานี่มันถึงว่าวั
แปลว่า วัง
ง
วัง
อ๋อ
เมือง
เมืองโกตาบารูก็เมืองใหม่
ใหม่ลักษณะนั้น
เจ้าที่ผ่านเมื่อกี้
ก่อนที่จะมีเมืองโกตาบารูก่อนที่จะมีเมืองรามันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
มันก็จะต้องมีเมืองอื่นก่อน
อืม
หมายถึงว่านักประวัติศาสตร์เขาว่า มนุษย์อยู่ที่บ้านเราเนี่ยอยู่ที่สามจังหวัดนี่ที่ลุ่มน้ำไซบุรีลุ่มน้ำ ปัตตานีอะไรเนี่ย มีมาก็ประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว มีมานานแล้วมาแล้ว แล้วก็ ที่รามันเนี่ยก่อนมันยังไม่มีรามันเพิ่งมี
อืม
ที่ว่ารามันถูกแบ่งไปเจ็ดหัวเมืองนั่นเองเป็นเมืองรามัน
อ่าอ่า มีมาทีหลัง
เดิมนั้นนะเมืองอะไร
อ่า
เป็นเมืองอะไร
อืม
เดิมนั้นเป็นเมืองอาติก ไอตายะก็อาติก
อ๋ออาเตะก็
อาติกแปลว่าอะไร
อาติกหมายถึงว่าฮัมเมอร์มาเดกอร์หมายถึงว่า เมืองนั้นเป็นชุมชนปกครองตนเอง เขามีเจ้าเมืองที่จะมาปกครองตนเอง
อืม
พอจะมีเจ้าเมืองเลยสมัยก่อนมันหนีไม่พ้น จะต้อง บรมราชาภิเษกแล้วก็สถาปนาเป็นเจ้า ที่นี่ก็มีเจ้า นี่ยูซุฟเจ้านี่อับดุลราฮ์มานเจ้าอะไรอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ ไล่ลงมาถึงตอนนี้ตอนแรกตัวมาโซนั่นที่ย้ายไปอยู่รามันนั่น
อืม
แล้วก็ กลายเป็นเมืองรามันขึ้นมาโดนแบ่งไปเจ็ดหัวเมือง
อืม
รามันนี่มันกว้างฮะกว้างไปถึงนู่นไปเราะกรุไปนู่น
เประมาเลเซียนะ
ไปรักไปรักกรุอะไรเนี่ย ไปอยู่นู่นทั้ง เนื่องจาก การแบ่ง เขตแดน ไม่รู้ในสมัยรัชกาลที่5หรืออะไร มี ปริญญาอังกฤษ
อืม
ก็คือมีสนธิสัญญาอังกฤษ สมัยก่อนในการแบ่งเขตแดนเนี่ยรามานี่ก็ได้ไปรัก ได้ก็ไปรักไปฮูลูไปรักบันไดไป
อืมอืม
ปะการังฮูลูอะไรพวกนี้ก็ไปอยู่ทางนู้น
อ่าฮะ
เประของมาเลเซียใช่ไหม
มาเลเซีย
อืม
แล้วก็วังเมื่อก่อนก็อยู่ที่อาทิตย์นี่
อืมอืม
วังเจ้าเมืองก็อยู่ที่อาติก เจ้ายากงเจ้า ตัวละเบลงรายอ
อยู่ที่นี่อ่ะ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่อยู่รามันเนี่ย
รามันเพิ่งเกิด
รามันเพิ่งเกิดในอาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อน
อื
อ๋อก็แสดงว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อาทิตย์
ม
อยู่ที่อาทิตย์ก่อน อาทิตย์เนี่ยเป็นเมืองโบราณแต่ว่าอยู่
ชื่อเดิมอาทิตย์
อาติก
อาทิตย์
ก่อนจะเป็นรามัน
ดารุลอาทิตย์ เป็นชุมชนปกครองตัวเองมีเจ้าเมืองมีอะไรต่ออะไร ปกครองกันเอง
อืมอืม
อืม
แล้วก็มีช่างตีเหล็กมีอะไรต่ออะไรทำมาตั้งแต่นู่นมา
โอ
อืม้
แล้วเมืองยาลอเมืองยาลอยาลอยาลาน
ยาโลนี่ก็นู่นภูเขายาโลนู่นนะแต่ว่ายาโลเนี่ย
อ่า
ถ้าเราศึกษาลึกอีก เขาว่าที่ว่ายาโลเดิมเป็นยาโล
อ๋อ
ก็มีเจ้าเมืองเขามีลาย
ลาย
อ๋อ
ยาโลเออคือลาย
มีอะไรยาโลถ้าเราทำนี่อะไรเป็น
ก็เลยเป็นที่มาของ
ยะลา
ยาโล
ยาลา
อ่า
เจ้าเมืองก็คือยาลู
ยาโล
อืม
ยาโลก็คือลายเจ้าเมือง
ลายฮะก็
ตัวลาย
ตัวลายรายยาโล
อืมมีลาย
มีลายเหมือนกับว่าลายเสือ
อืม
อืม นั่นก็คือที่มาของ
อย่างนั้นนะที่มา
ยาลา
ของยาลา
ยาลอยาโล
บางคนก็ภูเขายาโล
บางคนบอกว่า
ภูเขาเหมือนกับจุนแห
ที่มาก็คือ
ก็จะแหผมมา
แล้วแต่แต่ละคนบอกไม่เหมือนกันใช่ไหม
ก็บ้านเราเนี่ยยึดถือไม่ได้นะยึดถือไม่ได้เพราะว่ามันไปกันอย่างนั้นนะมันจะเอาประวัติ
อืม